นี่ไงไอ้อ้วนดำเนี่ยมันกลายเป็นสีทองไปทั้งตัวแล้วเนี่ย
ฮะ
ไอ้จุดดำๆมันหลุดไปไหนก็ไม่รู้นี่
อ๋อมันเป็นสีทองด้วยเหรอ
นี่ เนี่ยตามันบอดข้างหนึ่ง
มันเป็นสีทองด้วยเหรอ
อืมเป็นสีทองทั้งตัวเลย จุดดำๆหายไปหมดแล้ว เหลือแต่หางนิดเดียว
ไม่จะเป็น
มันมีสี่ตัว
อืมตายไปตัวหนึ่ง
เฮ้ยแต่สีเหลืองนี่สวยมากเลย
ตอน
เอากระเด็น
อ๋อ
อืม อืมตัวใหญ่แม่ง โตเร็วกันมากๆเล
ตัวเมียสิ
ย ตัวเมียโตเร็วโตเร็วตัวสีเงินก็สวยสวย
ตัวเมียทั้งนั้นเลยเนี่ยตัวผู้ไม่มีตัวเลย
ตัวผู้มันก็ตัวเล็กนี่ไงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เพิ่งซื้อมา
อ๋อ
ตัวเล็ก
งั้นก็ไปหาซื้อตัวผู้มาสิมันจะได้ออกลูก
เนี่ยมีแต่ตัวเมียทั้งนั้น
มันออกลูกไง
ใช่ต้องไปซื้อตัวผู้มาให้มันออกลูก
โอ้น้ำก็ขุ่น อ้าวไม่ไม่ ตรงนั้นก็มีปลา ตรงนี้ก็มีปลา
นี่แล้วนะ
จับไม่ให้นี่ตัวนี้ไม่ให้จับไม่ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ไม่ให้ มันที่ปลาเลยหัวคอเยอะ
เอ้าต้องไปทางนู้นครับต้องไปทางนู้นคนน่ะต้องไปทางนู้น ปลาก็จะอยู่ตรงนี้
ย่าย่าสอนถ่ายรูปปลาเหรอ
ใช่
ก็ปลาสวย
ปลามันสวย
ไม่มีสีทองหมดเลย
มีสีทองด้วยโอ้ไปไหนกันหมดแล้ว
อ้าวนี่ไอ้ไม่ได้ไอ้ที่ที่มีสีทองเยอะๆหน่อย
อืม
เฮ้ยนี่ย่าสอง
ครับ
ย่าสองมาดูนี่หน่อย ไอ้ปลาสวยมากเลยหลายสี
ไปไปไปทางนู้นสิมันจะได้มาทางนี้ไปทางนู้นสิคนไปทางนู้นสิมันจะได้มาทางนี้ เออเออเอาเดี๋ยวก็ลื่นเดี๋ยวก็ลื่น
อ้าวไปไหนหมด จับนะจับนะจับนะ
เออไปแล้ว โอเค ออกไป